ต่อเฮ้ยยังไม่จบเพลงเว้ยเขาไม่อยู่เว้ยไอ้ต้นไม่อยู่นะมึง
เพื่อเพื่อนนะกูเป็นผู้เต้นแล้ว
เร็วเร็วไม่จบเพลงไม่อยู่แล้ว
เพื่อเพื่อนนะเพื่อเพื่อนนะ
ตับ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 เฮ้ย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 ตับ
ไทย
ตับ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 
ไหวเขาอีก ดูการนี้
ยังไม่จบ
เฮ้ยไม่จบเพลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
มาไปตอนนี้ก็สมควรจะอยู่แล้ว
ตับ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 
กูขนาดนี้ควรสมควรจะอยู่แล้ว
เออถ้าเป็นถ้ากูเป็นสมพงษ์น้อยกูก็อยู่แล้วแต่สงสารเพื่อนนะ
มึงมึงเคย
ไอ้ทีทีเลย
ตับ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 เออไม่ไม่แน่นอนดีกว่าตับ
แขน
เอา
แขนแขน
เอาด้วยแขนด้วย
ตับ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 
ไอ้กูไอ้กูไม่เอา
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยไม่มี
ยังไม่ไหนแล้ว
ถ้ามันถ่ายมันก็เห็นกูอะ
เออ
ตับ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 
เฮ้ยเฮ้ยมันแขนเฮ้ย
จริงด้วย
ร่อนด้วยร่อนด้วย
ร่อนด้วย
ร่อนแล้ว
เฮ้ยล่อนเร็วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนไม่อยู่ต่อนะเว้ย
เอา
อายเขาเหี้ยแล้วมาโจ้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ต่อนะเว้ย
กู
ฟัง
กูมียางอายนะเว้ย
เฮ้ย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 
ไอ้พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่เออ
เฮ้ย
จะดังดังนะจะนอนแล้วนะกลับบ้านเลยลูกมึง
ทำไมบอย
บอก
พ่อจะนอนแล้วเหรอ
ต้องถามเก็บกุญแจรถเปล่า
อ๋อ ตับตับไหม
ตับ
ปิดปิดแล้วปิดแล้วพอ
ยังยังยัง
เฮ้ยยังไม่จบเพลงเลย
ตับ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  เฮ้ยกูช่วยแล้วเนี่ย ตัวพี่ชอบกินตับหวานแต่ตัวน้องนั้นชอบกินตับไก่ตับว่าตับชั่วตับไก่อะไรกินแบบได้ไหมตับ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 
เฮ้ย
ไหนบอล
กูเพิ่งเห็นมันสุดๆวันนี้เหรอวะ
อีกเก้าตอนผมไม่หมดผมกูเครื่อง
ตับ
กูตับเลยคำว่าเบื่อ
ตับ
สัญญาแค่สิบห้านาที
บ้า
ไม่ไม่ไม่จบเพลง
หมดกูหมดแล้ว